สำหรับผม การมาเที่ยวทะเลครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่มากับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวมากขนาดนี้ พี่เอถือว่าเป็นพี่ชายคนโตในครอบครัวเจ๋งเพชร และเป็นลูกของลุงอู๊ดซึ่งตอนนี้เป็นเสาหลักของตระกูล ส่วนแม่เล็ก เป็นน้องลุงอู๊ดและเป็นแม่คนที่สองของผม ซึ่งเลี้ยงผมมาตั้งแต่เล็กๆและเป็นคนที่มีบุญคุณมากที่สุดของผมในชีวิตคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ อาขวัญเป็นคนพูดจาเสียงดัง แต่เป็นคนใจดี ซึ่งคอยให้โอกาสผมและช่วยเหลือผมเสมอมา และถ้าถามว่าใครชิลที่สุด ที่มาเที่ยวในครั้งนี้ ก็คงบอกได้ว่าเป็นลุงออส ซึ่งแกทำตัวสบายๆ อยู่ได้ทุกที่ กินอาหารได้ทุกอย่าง ซึ่งต่างจากผม กินอาหารค่อนข้างยาก พี่เอบอกกับผมเสมอว่าอยากให้ครอบครัวเรามาเที่ยวพร้อมหน้าพร้อมตากัน เพราะเวลาเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน การที่เห็นรอยยิ้มของทุกคนมาอยู่ร่วมกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ผมเดินทางจากจังหวัดเชียงรายด้วยเจ้ารถไฟฟ้าที่เพิ่งซื้อได้เพียง2วัน เพื่อเดินทางไปพบกับพี่เอที่จังหวัดระยองตามที่เรานัดกันไว้ แต่ก่อนจะไประยอง ผมจะแวะเที่ยวจังหวัดอยุธยาก่อน เพื่อกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อหลายแห่งในจังหวัดอยุธยา ครับผมตอนนี้เรามาเดินเล่น ทะเลกับพี่เอกันนะครับผม วันนี้นะครับวันที่ 30 เมษายนนะครับ 2568 นะครับผมเราอยู่ที่ระยองนะครับผมอยู่ที่วังแก้วรีสอร์ทครับอยู่กับลุง ลุงป้าป้า พี่ลุงลุงพี่นะครับผม มีใครบ้างครับเดี๋ยวดูนะครับ มีป้าต้อยนะครับผมมีลุงออสมีลุงอู๊ดนะครับแล้วก็มีแม่เล็กนะครับแล้วก็เจ๊โสนครับเจ๊โสนครับเจ๊โสนนะครับผมแล้วพี่เอนะพี่เอนะครับตัวเปิดนะครับใจถึงพึ่งได้ครับพี่เอนะ อาขวัญกำลังโซ่อยู่เลยนะผมโอ้โห ใช้ทุกนาทีที่มีค่าอาขวัญ
มาทะเลแล้วไง
ผสมทีฮะ
มาทะเลแล้วไง
เสียดายนะครับจริงๆจะต้องมีอาปุกับอาจิตนะครับมาด้วยนะครับแล้วก็น้องแพรนะครับผมแต่พอดีอาจิตแกไม่สบายนะครับผมเราก็อาปุก็เลยไม่ได้มานะครับผมต้องเสียดายจริงๆนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังทานข้าวครับ พี่เอข้าวมื้อไหนเนี่ยมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็น มื้อเย็น มื้อสามมื้อสี่นะครับกินไปเรื่อยๆนะครับผม เมื่อวานนะครับ พี่เอลุงอู๊ดนะครับผมแล้วก็ป้าต้อยนะครับลุงออสเขาไปเที่ยวกินปูดูเหยี่ยวมานะครับผม
โอ้นกเหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดง
เสียดายนะครับผมไม่ได้ไปด้วยนะครับก็เลยพี่เอเลยไม่ได้ให้ผมถ่ายนกนะครับผมใช่ไหมน
ใช่ใช่
กที่1,500ใช่ไหม
เออนก1,500มันมีน้องนกน้องกุ้งน้องปู ให้เลือกมันมี5ตัวนุ่น
5ตัวใช่ไหม
เออ
เขาเสร็จเลย
ลุงอุ๊ดตกใจไม่สบายเลย
หนูก็ตกใจสบายเลย ครับผมตอนนี้เรากำลังเดินทางไปทานอาหารเช้ากันนะครับผมเพราะว่าที่ทานอาหารครับอยู่ถัดไปนะครับผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับมันจะมีอาหารเช้าให้นะครับแต่ว่ามันจะมีโรงอาหารอยู่ข้างบนนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่2นะครับผม เราเดินทางมาทานอาหารเช้านะครับตอน8 โมงนะครับ เราอยู่กันที่ระยองนะครับมีใครบ้างครับชูมือหน่อย ครับผมตอนนี้เรามาที่ตลาด ปลานะครับของชาวประมงนะครับผมเรามาเลือกซื้อของอาหารทะเลกันนะครับเรามาเลือกซื้อของอาหารทะเลกันนะครับก็ พาลุงๆป้าๆนะครับมาซื้อของกันครับโดยมีแกนนำคือพี่เอนะครับ ครับผมตอนนี้พี่เอพามาดูปูนะครับผมที่ชาวบ้านจับขึ้นมานะครับ
เขาบอกว่าชาวประมง
ชาวประมงไง
ประมงเรือเล็ก
ใช่ครับ แล้วเขาไปจับยังไงเนี่ย
นะ ลุงเขาก็โดดลงไป
โอ้โห
ในน้ำทะเลแล้วก็จับขึ้นมา นี่ไงอวนนี่ไง เนี่ยอวนปูเขาเรียกอวนปู
เท่าไหร่นะพี่เอ 1,600 กี่กิโลครับปูนี่ครับ5 โลครึ่ง 1,650นะครับผม ครับผม มาทริปนี้นะครับผมมากับพี่เอนี่หายห่วงนะครับ เรื่องการกินนี่จัดเต็มนะครับผม อ๋อคือเราคัดแล้วเราก็เอาไปขายต่อที่ตลาด
อันนี้คละไซส์
คาไซแต่อันนี้คือ เรามาซื้อที่ เรือชาวประมงเลยนะครับผม เราก็ช้อปปิ้งได้แล้วครับผมที่หมู่บ้านชาวประมงนะครับปูม้านะครับ6 กิโลนะครับกินเย็นนี้นะครับผมโอ้โหดูครับ โอเคป้า
ทั้งวันอ่ะ
นั่งชมวิวเลยครับลุงอุ๊ด
นะ
มื้อเช้านี้พี่เอกินเจกันเลยนะครับสลัดนะครับ ครับผมตอนนี้เราทานข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับไปที่พักนะครับผมเพื่อไปเที่ยวเพื่อไปเล่นทะเลน้ำทะเลต่อนะครับผม กลับกันนะครับ อยู่ระยองต่ออีกหนึ่งคืนเย้ ครับผมตอนนี้นะครับเราแวะซื้อของทะเลไปย่างกินตอนเย็นนะครับที่ตลาดบ้านเพนะครับผมจังหวัดระยองนะครับผม โดยมากับเจ้ารถ BYD นะครับผมจากเชียงรายนะครับ โอ้ แม่นี่อะไรเนี่ยแม่ซื้ออะไรมั่ง
ซื้อหอยหวานกุ้ง ไปย่างลูก
ไปย่างเย็นนี้ใช่ไหม
เย็นนี้เลยค่ะเยอะแยะเลยโหอาหารเพียบ
ครับผมตอนนี้นะครับเรามาซื้อ ทุเรียนนะครับผมแล้วก็มาดูทุเรียนทอดด้วยนะครับผม ทานอาหารมื้อที่2นะครับก่อนออกเดินทางนะครับ ครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับที่เรามาเที่ยวนะครับระยองนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับเราก็จะแยกย้ายกันกลับแล้วนะครับผม แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เอด้วยนะครับกับพี่โสนะครับขอบคุณครับพี่โสแล้วก็ ขอบคุณนะครับอาขวัญนะครับลุงอู๊ดนะครับลุงออสแล้วก็แม่เล็กนะครับที่มาเที่ยวด้วยกันนะครับผมแม่ bye bye นะบ๊ายบาย <laughs> หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนะครับ เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม โดยที่อาขวัญนะครับจะไปอยุธยาต่อนะครับผม ส่วนผมจะเข้ากรุงเทพครับ <laughs> ส่วนพี่เอไปไหนครับ ทำงาน <laughs> ทำงานต่อ
ที่ก็70กว่าจังหวัด
เดินทางปลอดภัยนะครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
เราก็เดินทางปลอดภัยเหมือนกัน
ครับผม
หายก็ปลอดภัย
บาย
การมาเที่ยวครั้งนี้กับผู้หลักผู้ใหญ่ของครอบครัว เป็นประสบการณ์ที่ดีทั้งสนุกและมีความสุข ผมหวังว่าปีหน้าเราจะได้มาเที่ยวเก็บเรื่องราวดีๆไปด้วยกันอีก ขอบคุณครับ